เทาพี่น้องเทาเทา สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง สาวอีสานสิมาลาบเทามาแรงพี่น้อง พี่น้องมากินลาบเทาเหมือนครับ สาหร่ายน้ำจืดคือผักเขียวพี่น้องมีหลายชื่อเนาะ บางคนเอิ้นผักเขียว บางคนเอิ้นเทาบางคนก็ว่าสาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดพี่น้องมากินลาบเทากันแซ่บๆครับ สาวอีสานกำลังเรียกพี่น้อง เรียกเทาสิไปลวก ลาบเทาแซ่บๆมาเลี้ยงพี่น้อง หากินยากนะพี่น้องสมุยลาบเทา พี่น้องมาติดตามนะพี่น้องเด้อ กินลาบเทากัน
แต่งามค่ะ
น้ำมาพี่น้องเทา ลาบใส่ ป่นนะพี่น้องใส่ป่น ใส่ผักหอมใส่หัวคาตะไคร้ หลากหลายอย่างหลายแนวพี่น้องบักเขือขึ้นมาละมาติดตามพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมือไก่เท่าพี่น้อง ผักเขียวเนาะครับ เขียว
เอามาได้งามอยู่
ใส่หอมนะพี่น้อง ใส่ หัวหอม มันจังหอมดีเนาะพี่น้องเนาะหัวหอม ใส่บักเขือคืนใส่ตะไคร้ซอย
ค่ะ
ใส่ข่าซอยพี่น้องนี่เครื่อง เครื่องลาบเทาพี่น้อง นี่พี่น้องเครื่องลาบเทาก็จะมีประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ตะไคร้หอม มีตะไคร้สองหัวพี่น้องตะไคร้สองหัวหอมสองหัว ข่าสองหัวแล้วบักเขือคืนสองหน่วยพี่น้องซอยใส่กัน
ใส่ป่นปลานำ
พี่น้องมาเบิ่งลาบเทาพี่น้องบ้านสาวอีสานเราใส่เครื่องเรียบร้อยพี่น้องแล้วแต่สิคนมีใส่ผงชูรส ใส่ปลาร้าน้ำปลาร้าต้มพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มผงชูรส เครื่องที่เตรียมไว้ก็ลงนะพี่น้องเนาะมีข้าวคั่ว มีข้าวคั่วหัวข่าตะไคร้ซอยมะเขือคืน ปลาแดกน้ำปลาพี่น้องซ้ำนี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งวิธีการ จะแซ่บบ่พี่น้อง
คนได้บ่
ชาวอีสานเราสิคนพี่น้องมา พี่น้องเพื่อลาบเทาพี่น้องเนาะ
มักกินด้วย
เนาะพี่น้องมา แล้วเราครับลาบเทาพี่น้องครับบอกทั่ว พี่น้องมากินลาบเทาร่วมกันพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อก็ไปกินครับ เนี่ยลาบเทา
แกงเก็บมากิน
แซ่บๆพี่น้องลาบเทามาพี่น้องมาลาบเทาครับแซ่บๆครับ แซ่บเหมือนกันพี่น้อง
ก็คือยังไม่ได้
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บๆเอาเขา
เก็บมันก็คือแม่ ต้องกินก่อน
แซ่บพี่น้องแซ่บๆลาบเทา
มันมันบ่แซ่บก็สิหยังได้ล่ะ ข่อยยังบ่ถือจักที แซ่บ
ทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะ ครับ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขุทุกคนที่มาติดตามรับชมคลิปหนุ่มพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้กันครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ